สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาทำ ขนมเค้กวอลนัทนะจ๊ะ ส้มก็ไปเก็บมาก็ได้เยอะอยู่จ้าก็ปอก ช่วยกันกับสามีปอกเนี่ยจ้ะ ก็ได้เยอะอยู่ ปอกถาดหนึ่งเลยจ้ะเนี่ยจ้ะถาดหนึ่ง แล้วนี่ที่ปอกแล้วก็มีจ้ะเนี่ยจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปทำขนมเค้กกันเลยจ้า และในช่วงนี้ เครื่องที่ทำขนมเค้กก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมต่างๆส้มจะแปะไว้ ใต้คลิปไว้ให้นะจ๊ะทั้งภาษาไทย และภาษาอังกฤษจ้า มาจ้ะเพื่อนๆมาลงมือทำกันเลยจ้าเดี๋ยวส้มจะไป ตอกไข่ให้พ่อบ้านจ้า พ่อบ้านก็จะเริ่มส่วนผสมแล้วนะจ๊ะก็ใส่ baking soda ใช่ไหมเอา
Baking powder.
baking powder ใส่ลงไปจ้ะ ไอ้ก็ผงฟูนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆผงฟูแล้วก็ กาแฟนี้จะใช้น้ำร้อนนะจ๊ะทำให้เขาละลายก่อนแล้วค่อยใส่ แล้วเขาก็จะใส่นี่จ้ะ ใส่ butter ลงไปจ้ะเนยจืดนะจ๊ะเพื่อนๆใส่ลงไป เดี๋ยวอัตราส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวส้มแปะไว้ใต้คลิปจ้า ส้มก็จะพูดแต่ก็จำไม่ได้จ้ะ จำไม่ได้ <laughs> ก็เลยคงจะต้องแปะไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ ใส่นี่ลงไปแล้วก็กาแฟก็จะละลายกับน้ำร้อนนะจ๊ะ ก็เทลงไป เนี่ยจ้ะก็ ไม่ต้องเอาเยอะก็น้ำขนาดนี้นะจ๊ะ เป็นเค้กวอล กาแฟกับวอลนัทจ้ะเป็นเค้กแล้วก็ส้มก็จะใช้ เป็นคัพเค้กนะจ๊ะเป็นก้อนเล็กๆก็เตรียมแบบนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะก็ใส่แบบนี้ นี่จ้ะ ก็เขาละลายดีกาแฟละลายดีแล้วก็จะเทลงไปในแป้งนะจ๊ะ แป้งก็ ใช้แป้งทำเค้กนั่นแหละจ้ะแล้วก็ใส่ ผงฟูลงไปเพิ่มด้วยจ้ะเพื่อเขาจะได้ฟูสวย แล้วก็ใส่น้ำตาลไปจ้ะน้ำตาลก็เป็นสีแบบนี้จ้ะ น้ำตาลไม่ใช่ไม่ได้ฟอกสีนะจ๊ะก็ใส่ลงไป แล้วก็ ไข่แดงดีจังเลยจ้ะไข่4 ฟองก็ใส่ลงไปจ้ะ เขาบอกว่าเป็น ต้องใช้ เบอร์ใหญ่นะจ๊ะเบอร์ใหญ่ แล้วก็เตรียม นี่นะจ๊ะผสมเลย ผสมกับเครื่องเนี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ปั่นไปเลยจ้ะปั่นให้เขาเข้ากันดีแล้วก็จะใส่ ส่วนผสมอื่นๆด้วยจ้า เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วพ่อบ้านก็จะใส่ วอลนัทลงไปนะจ๊ะวอลนัทก็อยู่ที่ 80 กรัมจ้าก็ หั่นละเอียดนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็จะ ผสมให้เข้ากันดีแล้วก็จะใส่ไปในพิมพ์จ้า เขาไม่ยอมหยอดจ้ะเพื่อนๆเขาให้ส้มเป็นคนหยอด เอาก็ใส่ไปช้อนหนึ่งก็แล้วกันจ้ะ หยอดลงไปเลยแบบนี้จ้ะ ไม่ยอมทำ ผสม แต่ให้เราเป็นคนหยอดเอาหยอดก็หยอด จ้ะ ส้มก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะจ๊ะก็เขาไม่กล้าหยอด ก็ต้องมาหยอด เดี๋ยวหยอดให้เสร็จแล้วมาชมกันจ้า ใส่ลงไปในภาชนะทนไฟเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็จะนำไปอบเลยจ้าก็ได้ขนาดนี้เลยจ้าเพื่อนๆ ไปเลยจ้าไปอบกันเลย ในการอบส้มก็จะ อุ่นเตาก่อนนะจ๊ะอุ่นเตาอบก่อนจ้า160 องศาจ้ะแล้วก็ พอเขาอุ่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็นำเข้าเลยจ้ะ นำเข้าเตาอบเลย ก็เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีมาตรวจดูอีกครั้งหนึ่งจ้า แต่ก่อนจะอบเดี๋ยวส้มจะเอาน้ำใส่ลงไปด้วยจะน้ำใส่ลงไปในเตาอบด้วยเพื่อเขาจะได้ไม่แห้งนะจ้า10 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะได้ขนาดนี้ละจ้าเดี๋ยวส้มจะกลับ ข้างของเขาจ้ะ นี่จ้ะโอ้ <laughs> ดูสิ แบบนี้จ้ะนี่จ้ะ แล้วก็ อันข้างล่างนี้ ก็เป็นแบบนี้จ้ะ โอ้ใหญ่ดีจังเลย ส้มก็จะ กลับข้างเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวอีกสัก3 นาทีมาชมกันจ้า3 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะเอามาตรวจดูจ้าว่าโอเคไหม นี่แหละจ้ะส้มก็ใส่เยอะไปหน่อยก็ล้นออกมา อุ้ยยังไม่ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปใหม่ บางอันก็สุกจ้ะ บางอันก็สุก บางอันก็ไม่สุก อันนี้ยังไม่สุกจ้ะ เดี๋ยวส้มจะเอาที่ไม่สุกเข้าไปใหม่ แล้วที่สุกก็เอาออกมานะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ ในที่สุดก็อบเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้ละจ้า ใช้เวลา 15 นาทีจ้ะ เขาจะสุกง่ายหน่อย เพราะว่าทำก้อนเล็กนะจ๊ะ วันนั้นทำก้อนใหญ่ก็สุกยาก ข้างในยังไม่สุกเลย แต่ข้างนอกก็ไหม้นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เลยทำแบบนี้ ก็แบบลองผิดลองถูก แต่มาแบบนี้ก็โอเคจ้า เดี๋ยวจะนำไปใส่ครีมนะจ๊ะ ครีมใส่ข้างบนเขานะจ๊ะ พ่อบ้านกำลังผสมอยู่ พอเย็นแล้วพ่อบ้านก็เอาครีมใส่จ้า ทำแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะชิมให้ชมนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ จัดการเลยจ้าพี่รอน ดูซิเป็นยังไง นี่จ้ะ เนี่ย มามาจ้ะเพื่อนๆ มากินขนมวอลนัทคัพเค้กด้วยกันจ้า ก็ใส่กาแฟ ขนมกาแฟวอลนัทคัพเค้กจ้ะเพื่อนๆ พี่รอนเขาก็ใส่ครีมลงไป แต่ส้มเอาครีมออกจ้ะ ก็กินแบบนี้ เดี๋ยวจะชิมให้ชมนะจ๊ะ อร่อยมากจ้ะ ไม่หวาน ไม่หวานมาก กินกับกาแฟสุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมต่างๆ ส้มจะแปะไว้ใต้คลิปให้นะจ๊ะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า